ชาวร็อกนะครับกำลังอยู่ในห้องนะฮะโอ้โหมีคุณแม่เข้ามาแล้วแบบทำไมเปิดเสียงดังขนาดนี้
แค่ปวดฟันก็เจ็บจะตายอยู่แล้วยังต้องมาเจ็บใจ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนนท์วันไลท์ครับผมวันนี้นะฮะโบวี่ป่วยนะครับปวดฟันปวดทั้งสองข้างเลยนะฮะก็กำลังเตรียมตัวที่จะไปผ่าตัดนะครับชายคนหนึ่งกำลังนั่งมองคอมพิวเตอร์อ๋อเขาขาดคีย์บอร์ดเขาไม่มีคีย์บอร์ดวาดคีย์บอร์ดง่ายๆแล้วกันนะเอาปุ่มมาเอาปุ่มไหนปุ่มปุ่มเอาปุ่มปุ่มปุ่มอ่าเป็นไงแค่นี้ก็ทำงานได้แล้วอะครับรัวๆเลยครับเลเวลห้าสิบนะครับอ๋อนักบินนะครับกำลังบินอยู่รู้สึกได้ว่าตอนนี้นักบินขาดอะไรวะ <laughs> จะวาดอะไรวะเอ่อก้อนเมฆหายไปดวงอาทิตย์ปะสีแดงด้วยเออใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้วต้องวาดอะไรวะสัญญาณเตือนเหรอหรือหวอปุ่มอ๋อปุ่มตรงนี้ปุ่มอ่าชิบหายแล้วเละแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้วาดเละแล้วเหมือนแบบว่าเราต้องวาดอะไรอะ missile เหรออะไรวะนักบินท่านต้องการอะไรอะปากหรือเปล่า <laughs> ทาปากให้นักบินแต่เมื่อกี้นี้ข้างนอกน่าใช่แล้วข้างนอกนะฮะเราต้องวาดนกวะ <laughs> ดูนก <laughs> วาดมั่วตอนนี้เฮ้ยอะไรวะด่านนี้แม่งยากจริงว่ะอืมหรือจะเป็นคนนะคนจะมาอยู่บนอากาศอากาศได้ยังไงขอใช้เวลาคิดสักครู่นะเหงื่อตกด้วยนะครับนักบินเหงื่อตกแล้วกำลังมองอืมเลเวลห้าสิบอะไรวะตายแล้วนนคงตายที่ด่านนี้เลยครับทุกคน เฮ้ยโบวี่มาแล้วว่ะ <laughs> โบวี่มาแล้วว่ะไหวเหรอ
อืม
ไม่ไหวพูดไม่ได้อะ
อืม อืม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 
อ่ะมีเกาะเอียะแปะอยู่ตอนนี้พูดไม่ได้ปวดฟันมาก
อืม อืมอืม
ปวดฟันมากตรงนี้ตรงแก้มหัวใจเรา หัวใจเรายังอยู่ที่เธอ
อืม อืม
ตัวเราเขาฉันกลืนน้ำลายอมอยู่อมฟันปวดฟันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปวดมากแล้วก็ปวดขึ้นสมองขมับเลยปวดสองข้างเลยฮะอ่ะเดี๋ยวจะไปผ่าตัดอ่ะวาดอันนี้ครับเป็นนักบินอยู่บนเครื่องบินทำไงอ่ะอ่ะตอนนี้สลับเก้าอี้กันอ่ะได้ไหมครับโบวี่นนวาดปุ่มแล้วไม่ได้โอ้เลเวลห้าสิบนี้ยากนะครับ
อืม อุ้ยถูกเฉยโอ้ยทุกคนถูกเฉยอะรอนนมาดูนะว่าแบบว่าถูกได้ยังไงนะทุกคนโบวี่ขยับปากได้นิดเดียวนะคะพรุ่งนี้จะไปหาหมอแล้วนะโอเคมาด่านต่อไปเลเวลห้าสิบเอ็ดนะคะโอ้ยทุกคนมันต้องมีอะไรอะอันเนี้ย
วาดจานอาหารไง
อ่านนลองว่า
ใช่ไหมแฮมเบอร์เกอร์ เย่เพราะว่ามีเฟรนช์ฟรายต้องมีแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ
รู้ได้ไงอะ
ต่อไปเลเวลห้าสิบสองนะครับนักบอลกำลังชูตต้องวาดลูกบอลวาดลูกบอลใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวาดลูกบอล
อ่า เฮ้ยเกือบถูกเกือบถูกเกือบถูกอ๋ออันนี้บอลหรือล้อแม็ก มันบอกว่าเกือบถูกแล้วต้องใหญ่กว่านี้อีกเหรอมันจะเป็นลูกบอลสองลูกปะ
บ้าในสนามอะไรมีลูกบอลสองลูก
ไม่ใช่ อืมมันต้องกลมกว่านี้เหรอ มันต้องกลมกว่านี้ใช่ไหมครับ มันเกือบถูกแล้วอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อืมมานี่
มันก็น่าจะถูกอะนะ เนี่ยมันเกือบถูกแล้วทุกคนหลายๆคนที่ดูอยู่ก็น่าจะรู้แล้วนะ วาดให้เหมือนบอลอ๋อเหมือนลายลูกบอลเกือบถูกนะอันนี้บอลหรือพวงมาลัยครับพวงมาลัยขับรถ
อืม เกือบถูกนะ
เออเกือบถูกแล้วอืมอะไรวะเนี่ยเกมมันคืออะไรอ่ะทุกคนคิดว่าไงครับโอ้มันหลุดเข้าทางนี้ เอ้ยผ่านแล้วก็คือเราเตะเข้านั่นเองนะครับผู้รักษาประตูเซฟไว้ไม่ทัน <laughs> นนวาดตรงคานด้วยนะลูกบอลไม่ได้เข้าด้วยนะงงไปกันต่อเลยครับคนปวดฟันฮะต่อไปเวลห้าสิบสามนะครับ
แค่ปวดฟันก็เจ็บจะตายอยู่แล้วยังต้องมาเจ็บใจ
<laughs> เรามาดูครับเดี๋ยวเราจะวาดเป็นนี้น่าจะเป็นดอกไม้นะครับดอกไม้และสีดำวะเนาะดอกไม้มันต้องสีอื่นดิไม่ใช่สีนี้สิ เอ้าถูกถูกแล้ว
เอาไหมนะ
<laughs> ดอกไม้สีดำต่อไปนะครับเป็นแมลงนะครับตัวหนึ่งเหมือนแมลงวันกำลังติดใยแมงมุมนะครับวาดอะไรเอ่ยวาดอะไรอ่ะแมงมุมเหรอเฮ้ยบอกวาดแมงมุมได้เหมือนมากโอ้โห สมแล้วที่ได้ชนะการประกวดนะครับโอ้โหวาดแมงมุมก็สวยจริงๆเลยอะเอาเรื่องนะฮะ
อืม
อ่าต่อไปเลเวลห้าสิบห้านะครับเอาตุ๊กตาหิมะร้องไห้เหมือนต้องการหิมะหรือเปล่าลองวาดหิมะเหมือนแบบหิมะมันหยุดตกแล้วอ่ะเขาจะต้องละลายไปหรือว่าต้องใส่หมวกอะไรหรือเปล่าไม่ใช่แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่แล้วอืมหมวกหรือเปล่านะครับมันจะหมวกหายไปนะอ่าใส่หมวกให้เขาหน่อยหมวกคาวบอยเย้ ด่านต่อไปเลเวลห้าสิบหกแล้วทุกคนมีน้ำรั่วหยดลงมาอ่าต้องวาดถังไว้ แสดงว่าบ้านฝนตกแล้วหลังคารั่วใช่ไหมสมัยก่อน
เอากะละมัง
<laughs> กระมังอ่าวาดที่รองน้ำอืมพื้นที่สีขาวมันโล่งมากๆเลยอ่ะต้องหาอะไรอุดมันเปล่าผมวาดอะไรอ่ะปลาเหรอวาดปลา
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ในนามีข้าวเราจะต้องวาดเอ่อไม้ถูพื้นหรือเปล่าคือกำลังวาดถังน้ำใช่ไหมครับไม้ถูพื้นว่ะไม้ถูพื้นไม้ม็อบไม้ม็อบถูพื้นไป เออไม่ถูกเว้ยด่านนี้ก็ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะวาดถังอันใหญ่ไม่มีแววไม่มีแววจะถูกเลยอ่ะ เฮ้ย
ถังต้องมีหูหิ้ว
ใหญ่ๆ อ๋อถังต้องมีหูหิ้วด้วย
เมื่อกี้เราไม่มีหูหิ้วเขาไม่รู้ว่ามันเป็นถัง
อ๋อ และถังใหญ่ๆก็ไม่ชอบนะชอบแบบว่าถังเล็กๆกระทัดรัด
ไซมินิ
ไซมินินะต่อไปเลเวลห้าสิบเจ็ดนะครับชายคนหนึ่งกำลังเป็นช่างนะช่างจะเลือกประแจหรือว่าค้อนดีครับหรือเขาเกิดอะไรขึ้นเขาเป็นยังไงเอ่ย
มา
วาดอะไรวะอะไรอ่ะโบ
เห็นว่าอะไร
โบวาดอะไรอ่ะที่มือเขาอะอะไรโบวาดอะไรอ่ะกุญแจเหรอ
ตะป
ตะปู
ู
<laughs> วาดตะปู
น็อตไงน็อตตะปู
อ๋อต้องวาดกำแพงบ้านบ้างหรือชิ้นสิ่งของที่เขาทำอยู่หมวกหมวกหมวกวาดหมวกวาดหมวกหมวกนิรภัยหมวกนิรภัยอ่าหมวกนิรภัยหมวกนิรภัย
หมวกนิรภัยวาดยังไงวะ
เออต้องวาดหมวกนิรภัยอย่างเงี้ย
มาริโอชัดๆมาริโอเก็บเพชร
โอ้ <laughs> เหมือนมาริโอเลยนะเออเหมือนมาริโอเลยอะเพราะว่าเขาเป็นช่างไงมีค้อนมีนั่นแล้วต้องมีหมวกด้วย safety นะครับเลเวลห้าสิบแปดนะครับมีนกฮูกนกข้าวแมวนกอะไรสักอย่างนกฮูกอะไรหลับอยู่นะครับปลุกไหม
มา อื ม พระอาทิตย์
ดวงจันทร์ดีครับพระอาทิตย์อะไรสีเกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้วฮะพระจันทร์แบบครึ่งเสี้ยวอ่ะอ่าพระจันทร์ เอ อสุดยอด
พึ่งสมุนไพรแน่เลย
พึ่งสมุนไพรดู
ตาดูเลิกลักนะ <laughs> ตาดูเลิกลักมากเลย
อ่ะต่อไปนะฮะโบวี่ทำท่าจะไม่ไหวแล้วเป็นไงอาการตอนนี้ฮะบอกทุกคน
อ่าปวดมากค่ะ
เอ้านี่มันด่านเดิมนี่แล้วทำไมตาเขาเป็นสามเหลี่ยมอ่ะงงวาดแว่นไปทีคือเขาต้องการอะไรเขาต้องการแว่นสามเหลี่ยมเหรอ
อะไรกู
เวลิกบอกใบให้ด้วยชาวร็อกนะครับกำลังอยู่ในห้องนะฮะโอ้โหมีคุณแม่เข้ามาแล้วแบบทำไมเปิดเสียงดังขนาดนี้ปิดเพลงไหมปิดเพลงไหมอืมเฮ้ยพังเลยเหรอไม่ใช่นะฮะชาวร็อกกำลังมันกับเพลงเหรอระบายสีคุณแม่ออกไปเลยว่างั้นให้คุณแม่ <laughs> ให้คุณแม่หายไปกับประตูอย่างนี้ก็ได้เหรอคุณโบถ้าถูกมานี่คือแบบตกใจมากเลยนะครับ เฮ้ยวาดโน้ตเพลงด้วยว่ะเหมือนมีพื้นที่ตรงสีเทาๆให้วาดปะตอนต้องวาดอะไรอะกรอบรูปเหรอหน้าต่างหรือไงโบกำลังวาดโน้ตเพลงนะครับ เฮ้ยต้องวาดหูฟังให้คุณแม่หรือเปล่าเฮ้ยตรงนั้นมันเกือบถูกแล้วอะเหมือนวางกับดักให้คุณแม่เปล่าน่ามันเกือบถูกแล้วอะอ๋อหูฟังเหรอให้แม่ใส่หูฟังอืมเกือบถูกแม่น่าจะต้องพึ่งหูฟังแล้วล่ะอุดหูไว้นะตอนนี้เหมือนแม่กำลังจะรำคาญลองใส่หูฟังให้คนนั้นดิใส่หูฟังมันเองเลยไป
เอ้า
โอ้
ใส่ผิดคน
ผ่านสักทีต่อไปเลเวลหกสิบสองนะอันนี้เหมือนต้องขาดแก้วหรือเปล่าแก้วอะไรอย่างเงี้ยอ่า เออ
นี่แก้ว
จะง่ายก็ง่ายเลย
นี่แก้วเหรอ
นะแก้วแก้ววาย
แก้วหรือกระบวยตักกรอกน้ำ
แก้ว
โอ้ แก้วถ่านไม่มีด้วย
ต่อไปเวลหกสิบสามนะครับเหมือนตอนนี้อุณหภูมิบนเกาะมันร้อนมากๆเลยอ่ะต้องการน้ำปะเฮ้ยต้นไม้ถ้าสีเขียวเงี้ยต้นไม้แล้วล่ะต้นไม้ที่เรารู้จักกันดีนะครับ
ฝีมือการวาดของนนท์เท่ากับแบบ
อ่าไม่ได้กู้ไงเก่งไง
ประถม
ประถมอนุบาลเขาวาดกันนะเวลหกสิบสี่นะครับตอนนี้กำลังนอนหลับเขาต้องการเอ่อของขวัญหรือเปล่าจากซานตาคลอสอะนาฬิกาปลุกคือเราต้องการเราเป็นเด็กดื้อเราเป็นคนดีเราต้องการปลุกเขาให้ไปโรงเรียนนะครับนาฬิกาอ๋อไม่ใช่ครับไม่ได้เขาโครงคำถูกต้องเลยอ่าอาจจะเป็นโอ๊ยนาฬิกา วาดดีๆไม่เอาต้องวาดแบบวาดแปลกนะเกมนี้
นาฬิกาปลุก
เลเวลหกสิบห้าเจ้ากระต่ายหิวมากเลยกระต่ายกินอะไรแครอทอ่ะถ้าสีส้มใช่แล้วล่ะแครอท โอเค ผ่านนะครับผมเลเวลหกสิบหกก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าเจอกับอัศวินต้องการอะไรครับโบก็ดูการ์ตูนเรื่องแบบว่าเกี้ยวกุดมาดาบอืมไม่ใช่ละเขาตกใจมากนะครับเหมือนเจ้ามังกรเนี่ยมันจะโมโหมันเออต้องกระดาบจิ้ม หกสิบเจ็ดแล้วอ่าหูแมว หูเล็กไปหูใหญ่ๆ ไม่ใช่ฮะมันต้องการปลาทูหรือเปล่ามันไม่ใช่แมวหรือเปล่า เจ้าไม่ใช่แมวแน่ๆเลย <laughs> อันนี้เป็นการวาดที่แบบหล่อยถ้วยมากๆเลยนะครับอ่ะคิดออกไหมอ๋อต้องระบายสีให้เขาด้วย อืมแต่มันเหมือนแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
นั่นไงเมื่อกี้เราวาดหูมันก็ไม่ได้
มันอยู่ที่คนว่าหน้าตาดีหรือเปล่า
อ๋อ
เนี่ยหน้าตาดีเห็นไหม
เหมือนเป็นนักยกน้ำหนักหรือเปล่านะครับต้องการ
ดัมเบล
ดัมเบลวาดยังไงอย่างนี้ <laughs> วาดโคตรง่าย
Very good.
จะง่ายก็ง่ายไปเลยนะ ต่อไปครับผมเลเวลเจ็ดสิบแล้วทุกคน เราจะต้องวาดดวงตาให้เจ้าหุ่นยนต์นะฮะไม่ใช่นะฮะ ลองระบายสีสิ จะต้องเป็นวงกลมนะฮะ ไม่ใช่ หรือเป็นดวงตาอันใหญ่ๆ ไม่ใช่ สามเหลี่ยม ไม่ใช่ อันนี้เหมือนเป็นรถ แล้วก็เหมือนมันมีหวอ มีสัญญาณอะไรสักอย่าง มันเป็นสีดำด้วยอ่ะ น่าจะวาดตรงช่องว่างตรงนั้นแหละ แต่เราจะวาดเป็นอะไรนี่แหละ เป็นแว่นบ้า เป็นแว่น เป็นคาดกลางอันหนึ่งเออ แว่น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 เออเป็นแว่นใส่เป็นแว่น น่ารักน่ารัก เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ ไม่ไง มีใครคิดออกบ้างนะครับ มันยากจริงๆนะ มาโอเคทุกคนนะครับ เมื่อกี้แบตหมด เราเล่นจนแบตหมดอะทุกคน แบตกล้องหมดเลยอะแล้วตอนนี้โบวี่ก็ไม่ไหวแล้วปวดฟันนะ พูดไม่ค่อยไหวแล้วมาผมคิดว่าน่าจะเป็นตานั่นแหละ เอ้าวาดต้องนานคืออะไร ผมกับโบวาดต้องนานแบบสี่เหลี่ยมใหญ่ๆตรงตาน่ะ แล้วทำไมมันอะไรกัน โอ้ my god ต่อไปครับผมมาเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดนะครับมามันเป็นเกมที่พังสมองจริงๆนะทุกคน ตอนนี้นะครับเหมือนขาดรีโมทหรือเปล่า เหมือนกำลังจุกกันแล้วอะแล้วก็เหมือนเขาอยากจะดูบอลอยู่นะครับต้องเป็นรีโมทแล้วล่ะรีโมทไปครับคุณพ่อ รีโมทเอามีปุ่มด้วยอ่ะอืมไม่ใช่สิ ต้องเป็นก็ต้องเป็นรีโมทอะต้องคือรีโมท รีโมทข้างนี้ได้ไหม <laughs> รีโมทอันใหญ่เกิน ไม่ใช่วะ หรือว่ารีโมทต้องมีปุ่มๆหน่อยอะปุ่มมั่วๆไป ฮันแน่เป็นไงใช่ด้วย โอ้ยเกมต้องการความละเอียดระดับนี้เหรอต้องมีปุ่มด้วย